โจทย์เรื่อง pronoun แบบนี้เนี่ย ถ้าจะสอบ TOEIC ยังไงต้องได้นะ ออกข้อสอบทุกชุดเลยและง่ายด้วยนะฮะ ข้อนี้ใน choice มี they their theirs themselves มาให้นะครับ เฉลยเร็วๆก่อนนะ ตอบเป็นข้อแมวเหมียวนะครับ มาฟังเฉลยละเอียดกัน ทวนตั้งแต่พื้นเลยเผื่อคนที่ลืมไปหมดแล้วนะครับ เริ่มจาก they they เป็น pronoun แบบ subject ถ้าบอกว่าเป็น subject เนี่ยหมายความว่าอยู่หน้า verb แท้ได้ สมมติครูเบิร์ตบอกว่า they're planning to go to the beach this weekend พวกเขาเนี่ยวางแผนที่จะไปเที่ยวชายทะเลอะเสาร์อาทิตย์นี้น่าอิจฉามากเลยแก เจอผู้ชายหล่อๆถอดเสื้อเนี่ย are planning เป็น verb แท้ เห็นไหมใช้ they ได้ they จะอยู่หน้า verb แท้ สมมติเจอช่องว่าง แล้วก็มี verb แท้ตามมา ตอบ they ไว้ก่อนเลย เจอช่องว่างอยู่หน้า verb แท้ตอบ they เจอช่องว่างอยู่หน้า verb แท้ตอบ they ตอบ they ตอบ they ถัดไปคือ them นะฮะ them แปลว่าพวกเขาเหมือนกัน แต่มันจะเป็น pronoun แบบ object ถ้าบอกว่าเป็น object เนี่ยมันจะอยู่หลัง verb ฮะ อยู่หลัง verb จริง ๆ อยู่หลัง prepo ก็ได้ แต่ขอไม่พูดถึงแล้วกัน เอาแบบสั้นๆก่อน อยู่หลัง verb ได้ เช่น we hate them พวกเราเกลียดพวกเขามากเลยนะตบกันไป them ใช้ them สิ เพราะมาอยู่หลัง verb ถือว่าเป็น object ใช้ they ได้ไหมใช้ they ได้ไหมไม่ได้เลย ยังไงก็ต้องเป็น them เท่านั้นนะนะครับ อยู่หลัง verb ตอบ them ได้ อยู่หลัง verb ตอบ them อยู่หลัง verb ตอบ them แต่ใจเย็นนิดนึงนะ หลัง verb เนี่ยจะได้หลายตัวหน่อยนะครับ ตัวถัดไปคือ their ก่อน เอา their ก่อนนะ their แปลว่าของพวกเขา จริงๆ เขาจะถือว่าเป็น adjective แบบหนึ่งนะ แต่จำไม่ได้ไม่เป็นไร มันแปลว่าของพวกเขา การที่เราจะบอกว่าอะไรเป็นของใครอ่ะ เราต้องพูดถึงสิ่งนั้นจริงปะเช่น รถของพวกเขา แมวของพวกเขา หมาพวกเขาอย่างเงี้ย ดังนั้นยังไงยังไงต้องมีคำนามตามมาเว้ย เช่น their dog is very friendly หมาของพวกเขาเนี่ย friendly จัดเลยมาเลียหน้าฉันเป็นสิวหมดเลยเนี่ย เห็นไหมมีคำนามตามมา their มีคำนามตามมา their มีคำนาม their มีคำนาม their มีคำนาม ถัดไปฮะคือ theirs ที่มี s แบบนี้ อุ้ยคืออะไรไม่คุ้นเลย มันก็คือรูปย่อ หรือรูปขยำของ their ที่บวกคำนามนั่นเองฮะ เช่นครูเบิร์ตบอกว่า the red car parked over there is their car รถที่จอดอยู่ตรงโน้นน่ะเป็นรถพวกเขา มาจอดได้ไงก็ไม่รู้เป็นที่ส่วนกลางเนี่ยจอดข้ามวันข้ามคืนละ สังเกตเขาพูดคำว่า car เนี่ยซ้ำสองรอบแก ถ้าพูดซ้ำเยอะๆฝรั่งไม่นิยมฮะ ดังนั้นเลี่ยงได้ให้เลี่ยง เลี่ยงยังไง คือให้นักเรียนเนี่ยจับเอา their กับคำนามข้างหลังเนี่ยขยำรวมกัน โดยให้นึกง่ายๆว่าคำนามข้างหลังเนี่ยกลายร่างไปเป็นตัว s แล้วกระเด็นไปติด their จะกลายเป็น theirs แบบนี้ ได้ว่า the red car parked over there is theirs ได้ฮะ ถือว่าเลี่ยงการพูดซ้ำ ขอเรียกว่าตัวขยำแล้วกัน เอาแล้วมันต่างยังไงกับ their เวลาทำโจทย์ต่างอะต่างสิ ถ้าเป็น their ตัวบนจะต้องมีคำนามตามมาถูกไหม their car, their cat, their dog อะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็น theirs ตัวล่างไม่มีคำนามตามมา เพราะคำนามกลายร่างเป็น s ไปแล้ว ถ้าเกิดนักเรียนไปเติมคำนามเป็น car อีกซ้ำซ้อนแล้วไม่ได้แล้ว their ตัวบนมีคำนาม their มีคำนาม their มีคำนาม theirs ไม่มีคำนาม theirs ไม่มีคำนาม ถัดไปนะครับคือ themselves แปลว่าตัวของพวกเขา อันเนี้ยมันจะใช้กับใช้กับประโยคที่มี subject และ object เป็นคนหรือสิ่งเดียวกัน เช่น they blamed themselves พวกเขาอะตำหนิตัวพวกเขาเองที่สอบ TOEIC ไม่ผ่าน เอาแส้เคี่ยนตลอดเลยโหดจัดนะฮะ เห็นไหม they กับ themselves คือคนเดียวกันเลย พวกเขาตำหนิตัวเขาเอง แต่สังเกตนิดนึงนะฮะ themselves theirs แล้วก็ them สามตัวเนี้ยต่างตามด้วยตามหลัง verb ได้ทั้งคู่ มันสามารถเป็น object ได้หมดเลย them เห็นไหมอยู่หลัง verb ได้ด้วย theirs ก็อยู่หลัง verb ได้ใช่ไหมแล้วก็ themselves ก็อยู่หลัง verb ได้อ่ะอยู่หลัง verb ได้หมดเลยนะ ถ้าเจอพร้อมกันยังไงก็ต้องแปล แต่ไอตัวที่ต่างออกไปเลยอะอย่าง they อะ they อยู่หน้า verb อันนี้จำง่ายละ their อยู่หน้าคำนาม their อยู่หน้าคำนาม อันนี้จำง่ายละ อย่างงนะอ่ะมาดูโจทย์กัน ในโจทย์เนี่ยช่องว่างไปอยู่ท้ายประโยคเลย แล้วก็อยู่หลัง verb ถ้าอยู่หลัง verb เนี่ย theirs กับ themselves ได้แน่ๆ ข้อ A ผิดสิ เพราะ they จะนำหน้า verb แท้ อันนี้หลัง verb ผิด their ต้องนำหน้าคำนามก็ผิดเช่นกัน ที่เหลือต้องแปลละ เขาบอกว่าความรับผิดชอบต่อการล่าช้าที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นของพวกเขาฮะ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยล้มเหลวในการที่จะทำงานเสร็จทัน deadline ที่ตกลงกันไว้ คำที่หายไปคือของพวกเขาตอบ theirs นะฮะ theirs อันนี้ย่อมาจาก their responsibility ย่อมาจาก their responsibility นะ แล้วเขาขยำรวมกันนะครับ ใช้ themselves ไม่ได้ เพราะว่ามันจะแปลว่าความรับผิดชอบต่อความล่าช้าเนี่ยเป็นตัวของพวกเขาเอง เดี๋ยวนะ ความรับผิดชอบจะเป็นตัวพวกเขาไม่ได้นะ เพราะว่า subject กับ object เนี่ยมันคนละตัวเลย ไม่ได้ละ ตอบเป็นข้อ C cat responsibility หน้าที่ความรับผิดชอบฮะ agreed ในที่นี้ทำหน้าที่เป็น adjective ก็คือที่ตกลงกันไว้ แปลอีกรอบแล้วกันจะได้ฝึกอ่านไปด้วย ความรับผิดชอบต่อความล่าช้าที่เกิดขึ้นเป็นของพวกเขานะ เพราะว่า as แปลว่าเพราะว่าได้ เพราะว่าพวกเขาล้มเหลวที่จะทำงานเสร็จตาม deadline ที่ตกลงกันไว้ฮะ ฝากคำคมทิ้งท้ายนะครับ คำคมในวันนี้เขาบอกกับเราว่า เลยเลย Raise เอ้ยไม่ใช่ rise like the sun each day จงลุกขึ้นให้เหมือนดังอาทิตย์ที่โผล่ออกมาจากท้องฟ้าเขาเรียกโผล่ออกมาจากขอบฟ้าใช่ไหม Knowing each ray of light ray แปลว่าลำแสงฮะ you cast cast แปลว่าฉายแสง ทอดแสง dispel the shadows of doubt doubt แปลว่าความสงสัย dispel คือขจัดออกไป แปลอย่างสละสลวยได้ว่า จงลุกขึ้น ดังพระอาทิตย์ยามเช้านะครับ ขอให้รู้ไว้นะว่าลำแสงที่คุณสาดแสงออกไปเนี่ย มันช่วยขับไล่เงามืดของความสงสัยฮะ พูดง่ายๆก็คือว่า สมมติเราตื่นขึ้นมายามเช้าใช่ไหมฮะ เราอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย เราจะทำสำเร็จไหมอะการสอบ TOEIC เราจะผ่านหรือเปล่า ขอให้รู้ไว้ว่า ถ้าเกิดเราลงมือทำอะเราจะมั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆ ทำข้อแรกมั่นใจขึ้นนิดนึงทำสองข้อมั่นใจมากขึ้น ทำสิบข้อ เฮ้ย เริ่มใจชื้น ทำห้าสิบข้อ เริ่มมีความมั่นใจขึ้นว่าเรามีความรู้เพิ่มขึ้นแล้วนะ ถ้าเกิดเราฝึกไปเรื่อยๆ ยังไงเราก็จะผ่าน จำไว้นะ ความกลัวเนี่ยมักจะมาเยอะมาก ตอนที่เราไม่ลงมือทำอะไรเลยฮะ หมาเห่าแล้วไปก่อนนะ เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ